มีใครที่เล่น Minecraft Bedrock แล้วรู้สึกว่าตัวของแร่เนี่ยมันค่อนข้างจะมองยากกันไหมครับ และใช่ครับ ปัญหานั้นจะหมดไปถ้าเราใช้ Add-on Raiyon's Glow Ore นั่นเองนะครับคนทำก็เหมือนเดิมนะครับคุณ Rayon เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้นะครับจะทำให้แร่ของเราเนี่ยเรืองแสงมากขึ้นนะครับเหมือนเหมือนกับ Redstone นั่นเองนะโอเค มาวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่านะครับตัวของ Raiyon's Glow Ore นะครับก็ดาวน์โหลดทั้ง สอง ไฟล์นะครับ ทั้ง Resource Pack แล้วก็ Behavior Pack นะ ก็กดเข้าไปตรงที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ อันไหนก็ได้นะ แล้วก็เขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็กด get download นะฮะ แล้วก็ดาวน์โหลดทั้ง สอง ไฟล์ไปให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ พอเราดาวน์โหลดทั้ง สอง รายการตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงทีละอันนะครับ ก็ลง Resource Pack ก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Behavior Pack ก็ได้นะครับ ก็ได้มาเป็น .mc pack แบบนี้แล้วก็สามารถเปิดได้เลยนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครที่ได้มาเป็น .zip ข้างหลังนะครับ ก็ลบ .zip ออกนะฮะหรือว่าใครที่ลง Add-on ไม่เป็นนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ปักหมุดเลยนะ วิธีการลง Add-on นั่นเองนะครับ โอเคครับ พอลงตัวของ Add-on เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปสร้างโลกกันเลยนะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ Behavior Pack ตรงนี้นะ ก็เลื่อนลงล่างสุดนะครับ หาคำว่า Raiyon's Glowing Ore นะครับ ก็ add ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวของ Resource Pack นะครับเขาติดมาให้เรียบร้อยนะ ก็ไม่ต้อง Active เพิ่มแล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่ Active ให้นะครับ ให้เรามาที่ Available นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Own นะฮะแล้วก็เลื่อนหาได้เลยนะครับนะฮะตรง Behavior ก็ให้ตัวนี้นะครับ Active อยู่นะแล้วก็ Resource Pack นะครับ ก็ให้ตัวนี้ Active ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็สามารถกดสร้างโลกได้เลยนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าแร่หลาย ๆ ตัวนะครับ เรืองแสงเต็มไปหมดเลยนะ นี่นะครับก็จะทำให้การหาแร่ของเราเนี่ยง่ายขึ้นไปเยอะเลยนะครับโอเคครับ ก็ตัวของ Raiyon's Glowing Ore นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง Add-on นะครับ ที่รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบลงเหมืองหาแร่นะครับ ก็จะทำให้แร่ของเราเนี่ยหาง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ มองได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ